ในสภาแต่ผมเชื่อว่าท่านเนี่ยพูดได้
ไอ้โง่เนี่ย หนึ่งเลยเครื่องมือผิดประเภทคือไอ้โง่
ขอความกรุณาท่านไปช่วยนำพรกพรบฉบับนั้นกลับมาพิจารณา
แต่ผู้เกษตรกรไม่เคยกำหนดอะไรเลย ยกเว้นจะเลิก หรือไม่ทำแล้ว
เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยหลักๆเลยจน
ทุกอย่างของประมงทะเลจะได้รับการแก้ไข
สสสมุทรปราการประชุมรับฟังปัญหาของพี่น้องเกษตรกรทั้ง หก อำเภอ เร่งให้แก้ปัญหาและผลักดันเชิงนโยบายครบวงจรอย่างยั่งยืน สภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการประชุมหารือการขับเคลื่อนภาคการเกษตรเชิงนโยบายของเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีนายบุญเลิศแสงพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสมุทรปราการเขตเจ็ดพรรคก้าวไกลเป็นตัวแทนสสทั้งแปดเขต พร้อมคณะผู้แทนจากสสทุกพื้นที่ และหน่วยงานภาครัฐ เอกชนหลายหน่วยงาน เข้าร่วมรับฟังทุกปัญหาของพี่น้องเกษตรกรทั้งหกอำเภอ มารวบรวมเพื่อเตรียมหาแนวทางช่วยเหลืออย่างถูกจุด นายสุรกิจละเอียดดีสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการ และเป็นหนึ่งในเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำในพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์กล่าวว่าอยากฝากแก้ปัญหาการแพร่ระบาดปลาหมอสีคางดำอย่างจริงจัง รวมไปถึงการลักลอบใช้อุปกรณ์ผิดประเภท ตามแนวชายฝั่งทะเล และช่วยผลักดันการท่องเที่ยวเชิงเกษตร เพื่อสร้างงานสร้างอาชีพอีกทางให้กับชาวบ้าน
หนึ่งนะครับก็ต้องฝากท่านประมงจังหวัดและผู้เกี่ยวข้องแล้วก็ฝากท่านสสกระทุ้งหน่อยครับเรื่องการใช้เครื่องมือผิดประเภทในการจับสัตว์น้ำเป็นปัญหาใหญ่ทางประมงจังหวัดประกาศปิดอ่าว เป็นเรื่องที่ดีมากการปิดอ่าวเพราะสัตว์น้ำที่หายไปกลับมาเยอะเช่นแมงดาจานหรืออะไรต่างๆจากที่มันจะสูญพันธุ์แล้วหนึ่งเลยเครื่องมือผิดประเภทคือไอ้โง่ สองอวนลัง มันต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด นะครับไม่ใช่เฉพาะช่วงปิดอ่าวอย่างเดียวทุกครั้งเพราะตอนนี้ในทะเลมีสัมปทานทับกันเรื่อยโง่ แล้วสองอวนลังอวนลังเนี่ยเขาจะขึงอวนตามริมชายฝั่งทะเล พอน้ำน้ำขึ้นเนี่ยเขาจะกดลง กดแนบดินเลยนะครับพอน้ำลงปุ๊บเขาก็จะยกปากอวนขึ้นมาพอยกปากอวนขึ้นมาของสัตว์น้ำวัยอ่อนที่อยู่ในชายฝั่งทะเลอยู่ในต้นโกงกางต้นลำพูต้นแสมต่างมันก็จะออกมาเข้าในอวนลัง พอเข้าในอวนลังเขาก็ยกขึ้นพอยกขึ้นเสร็จเชื่อไหมครับ ต้องทิ้งคลองทิ้งแม่น้ำทิ้งในทะเลเพราะว่าอะไรนะครับมันเข้าหมดเรือมันทุกไม่หมด นะครับ เรือจะจมเมา มันเหลือเฟือจากการปิดอ่าวที่ทางประมงเขามีนโยบายแต่ทีนี้การบังคับใช้กฎหมายจากพวก ผู้บังคับการหมายต่างๆกระทรวงมากมายเลยที่มีการรับผิดชอบกระทรวงอนุรักษ์อะไรมากมายแต่ผมไม่รู้เพราะอะไร อยู่ในใจผมพูดมากไม่ได้
ให้ท่านเข้าไปที่สภา แล้วช่วยหยิบพรกของเราที่ค้างอยู่ตั้งแต่รัฐบาลชุดที่แล้ว ออกมาพิจารณาให้เรา ถ้าพรบอันนั้นออกมาพิจารณาเรื่องลอบพับโพงพางทุกอย่างมันจะได้รับการแก้ไข รวมถึงอวนรุน ที่ตอนนี้มีปัญหาที่ว่าอุนรุนได้แต่เคย กุ้งปูปลารุนไม่ได้เพราะเป็นผิดกฎหมาย ถ้าท่านขอความกรุณาท่านไปช่วยนำพรกพรบฉบับนั้นกลับมาพิจารณา ทุกอย่างของประมงทะเลจะได้รับการแก้ไข
ส่วนปัญหาในพื้นที่อำเภอบางบ่อและบางเสาธง นายฉลวยฟักแคเล็กเกษตรกรผู้เลี้ยงปลากระพงขาว ในตำบลคลองนิยมยาตรา กล่าวว่าต้องแบกรับต้นทุน และปัจจุบันมีราคาตกต่ำ ซึ่งอยากให้ช่วยผลักดันสินค้าเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำ รวมไปถึงควบคุมหรือข้อกฎหมายการนำเข้าสัตว์จากต่างประเทศ เข้ามาในราชอาณาจักรไทย และช่วยให้ประสานกับโรงงานอาหารสัตว์ ให้ช่วยลดราคาลงชั่วคราว เพื่อแบ่งเบาภาระของเกษตรกร
หนึ่งเรื่องอาหารแพงก็อยากจะให้สสเข้าไปถึงสภาให้พูดถึงว่าสมาคมอาหารมีส่วนลดอาหารได้บ้างไหม ให้เกษตรกรอยู่ได้
เรื่องจัดเก็บภาษีนะครับจัดเก็บภาษีจากผู้เพาะเลี้ยงหรือว่าค่าเช่าเนี่ย โดนกลุ่มนายทุนนะครับโดนกลุ่มนายทุนเรียกร้องนะครับเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองเรื่องอาหารปลาเกษตรกรตัวเล็กตัวน้อยนะครับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเข้าไม่ถึงแหล่งอาหารปลาเพราะส่วนใหญ่นะครับจะเจอจากกลุ่ม นายทุนนะครับกลุ่มนายทุนเนี่ยเขาตั้งเพดานกำแพงสูงมากคือผมเคยคุยเคยเจรจาแล้วว่าคุณลด เพดานในการทำงานหรือขอบเขตในการขายอาหารปลาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็แล้วแต่ลงมาได้ไหม แต่ได้รับคำตอบว่าไม่สามารถที่จะทำได้
ขณะที่นายบุญเลิศ สส สมุทรปราการเขตเจ็ดพรรคก้าวไกลกล่าวว่าวันนี้ ได้รับฟังทุกปัญหาของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่สมุทรปราการทั้งหกอำเภอ มีความหลากหลายปัญหาในแต่ละพื้นที่ เบื้องต้นจะประสานข้อมูลกับสสในพื้นที่ ร่วมกันแก้ปัญหาและผลักดันเชิงนโยบาย ให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืน และทุกปัญหาต้องได้รับการแก้ไข
ที่นายทุนเป็นผู้กำหนดราคา แต่ผู้เกษตรกรไม่เคยกำหนดอะไรเลย ยกเว้นจะเลิก หรือไม่ทำแล้วใช่ไหมครับ เพราะสิ่งนี้ผมเชื่อเลยเกษตรกรที่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นส่วนมากเลย เขาทำตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว ผมไม่เชื่อหรอกว่าจะมีบางคนอยู่ดีๆผมไปทำเกษตรอ่ะอยู่ดีๆเนี่ยให้ผมไปทำเกษตรผมทำไม่ได้นะ ให้ผมไปเลี้ยงปลาที่ผมไม่เคยทำพ่อแม่ผมไม่เคยทำผมก็ทำไม่ได้ ผมเชื่อว่าสิ่งนี้คือสำคัญมากทำไมเกษตรไม่เป็นคนกำหนดราคาแต่กลับกลายเป็นกลุ่มทุนที่กำหนดราคาแล้วก็มากดขี่เรา ซึ่งเนี้ยปัญหาใหญ่แล้วผมก็ ขอเป็นตัวแทนหนึ่งหนึ่งคนเลยครับว่าเราจะผลักดันเรื่องนี้แน่นอนแล้วก็พรรคก้าวไกลก็จะผลักดันเรื่องนี้เช่นเดียวกันไม่งั้นหนึ่งปีเราก็มาคุยกันทีสภาเปิดทีผมก็มาคุยเรื่องเดิมผมอยากจะเป็นสสหนึ่งคนหรือสสเขตทั้งแปดคนที่ไม่อยากพูดเรื่องเดิมๆสี่ปีนี้ในสมัยนี้เราอยากพูดแค่เรื่องนี้ และสี่ปีหน้าหรือยังไงหรือจะเป็นผู้สมัครสมาชิก ผู้แทนคนอื่นของจังหวัดสมุทรปราการพูดเรื่องเดิมดีกว่า เรามาคุยเรื่องการพัฒนาจังหวัดดีกว่าเรามาคุยเรื่องอการทำเกษตรแบบใหม่ไหมที่มันส่งผลกำไรได้มากกว่านี้ไม่ใช่อย่างที่เขาบอกว่าปลาหนึ่งเราก็ต้องรอหน้าที่เขาเพาะพันธุ์ใช่ไหมครับเพราะมันมีช่วงของฤดูหนาวอย่างเงี้ยแล้วช่วงฤดูหนาวเราทำอย่างอื่นได้หรือเปล่า ผมว่าสิ่งนี้คือสำคัญรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยควรจะผลักดันให้มากกว่านี้นะครับไม่งั้นเราก็จะมาอยู่เงี้ยแล้วสุดท้ายเนี่ย คนที่รับ ผลกระทบเยอะที่สุด ไม่ใช่ผมไม่ใช่เป็นหน่วยงาน ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรเป็นประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมด ครับ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สภาเกษตรนะครับที่ได้เชิญผู้แทนมาร่วมประชุมในครั้งนี้ก็เห็นปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ประชาชนมีความเดือดร้อนนะครับแล้วก็แจ้งมาทางผ่านผู้แทนนะครับไปดำเนินการหรือว่าช่วยผลักดันหน่อยในเรื่องข้อกฎหมายต่าง ๆ นะครับ บางกฎหมายเนี่ยก็ต้องอาจจะไปแก้ไขได้ไหมเช่นในส่วนของเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือในส่วนของประมงนะครับแล้วก็ ราคาที่มันกำลังจะตกต่ำนะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องปลาหมอสีคางดำอันนี้คือเป็นปัญหาใหญ่นะครับที่ที่กำลังเกิดไม่ว่าจะเป็นสร้าง สร้างไอ้ความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจแล้วก็สร้างระบบ ความเสียหายให้กับไอ้นี่ด้วยห่วงโซ่อาหารนะครับระบบนิเวศระบบนิเวศด้วย ครับอันนี้มันมันต้องแก้เพราะว่าตอนนี้มันมันต้องแก้เลยต้องใช้คำนี้แล้วกันต้องแก้ในส่วนของการนำเข้าเนี่ย ต่างประเทศนะครับอย่างเช่น มันมีปัญหาอยู่ การนำเข้าอาจจะเป็นการลักลอบด้วยซ้ำก็อยากยังมีอยู่ด้วยซ้ำใช่เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการขนถ่ายกลางทะเลใช่แล้วก็นำเข้ามาแล้วก็เป็นลักษณะของทำให้ราคาภายในประเทศเนี่ยสินค้าเนี่ยต่างๆตกต่ำไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์ทะเลหรือว่าแม้แต่หมูเองด้วยซ้ำที่ยังมีประเด็นอยู่ตอนนี้
ใช่ใช่
ครับวันนี้ก็ได้รับเรื่องแล้วนะครับได้รับเรื่องส่วนของต่างๆแล้วก็จะไปผลักดันต่อในส่วนของการตั้งกรรมการวิสามัญในส่วนของการแก้ปัญหาปลาหมอสีคางดำครับแล้วในส่วนของปัญหาอื่นๆก็จะใช้กลไกที่เรามีอยู่ ในสภาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรรมาธิการในด้านต่างๆครับ
เเบื้องต้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับและรู้สึกว่าดีใจนะครับดีใจที่สภาเกษตรของเราเนี่ยได้รับการร่วมมือนะครับได้รับการเห็นใจจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการนะครับวันนี้ได้มาลงพื้นที่นะครับเห็นถึงปัญหารับฟังปัญหาภาคเกษตรกรรมในหลายภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นดินเค็มนะครับการลุกล้ำนะของน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็เอเลี่ยนสปีชีส์ที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าและต่อไปเนี่ย เราจะได้รับการร่วมมือและบูรณาการร่วมกันระหว่างสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับกับสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรปราการครับครับ เบื้องต้นที่เราทางสภาเกษตรนะครับสมุทรปราการนะครับประสานจาก สภาเกษตรจังหวัดอื่นนะครับตอนนี้ทางคุณไม้พิรมพรนะครับก็ได้รับการประสานมาว่ายินดีที่จะรับซื้อปลาหมอสีคางดำนะครับไปทำปลาร้าไม้นะครับของคุณไม้พิรมพรนะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่จะ สร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรผู้เดือดร้อนนะครับแล้วก็สามารถสร้างมูลค่าให้กับ เกษตรกรในการกำจัดเป็นต้นทุนนะครับในการกำจัดต่อไปครับสุดท้ายนี้ครับก็อยากให้ปลดล็อกเรื่องราคาซื้อขายแล้วก็กฎหมายนะครับในการจำหน่ายเพราะว่าตอนนี้จะติดปัญหาเรื่องจำหน่ายซึ่งทางเกษตรกรเองก็กลัวนะครับกลัวว่าการขายเนี่ยโดยที่อาจจะยังมีชีวิตหรือโดยที่ตายไปแล้วเนี่ยมันจะก่อเกิดเพราะว่ากฎหมายเนี่ยมันรุนแรงนะครับมีการปรับและอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ความชัดเจนนะครับออกมาเป็นนโยบายหรือว่าเป็นกฎหมายที่ชัดเจนสามารถที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรนะได้รับการกำจัดหรือสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องเงินงบประมาณ ต่อไปครับ